คนละเดี๋ยววางที่ตัว
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องไปสุขสุขคนครับ
ถ้าเจ้าขึ้นไปทาง
มื้อนี้กับผมคนบ่มีอยากคือเก่า
นั่นให้บอกกันนะ
ตัวจังสั่นละบัดนี้
ครับพาพี่น้องมาเที่ยวงานไหมขอนแก่นเช่นเคยครับ
อ้าวเมื่อวันที่เป็นองค์ไส้จากเมืองใดเมืองใดเมืองใด
สำหรับมื้อนี้ก็เป็นการแสดงของโปงลางสินไซมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับ
น้ำหาน้ำนั่งกับบ่เบาน้ำเด็กขึ้นเมื่อทุกคน
เอาเดี๋ยวเราเดี๋ยวลองบอกได้ดิ
ในวันที่สามธันวาคมสองห้าหกหก
คอยบ่อยากให้เจ้าเสียเวลาเวลา แต่ที่เมื่อกับเมื่อ นั่งบ่เบาน้ำข้นดีผู้ใดว่านั่งกับบ่เบาน้ำเขาได้ขึ้นเมื่อหลายเมืองแล้ว
เบิ่งกันไปเรื่อยๆครับ
โอ้ยบ่แม่นดอก
นอกจากว่ามีหมอลำสินไซแล้วก็ยังมีโปงลางสินไซครับผม
จังสั่น เขาสิลองบอกนั่งเบิ่งถ้านั่งบ่บอกเนี่ยเขาสิกลับเลย แต่ว่าถ้านั่งบ่บอกนำเฮานี่เขา
เปิดประตูให้เขาไป เออ มันมีลูกเล่นบางกันนี่เปิดประตู เกาะเกาะเกาะ อันพระธิดา
เออแม่น้อง
เอาเจ้าปีตี
อุ้ย
มาแล้วนะ
เอาถ้าได้เปิดประตูตีโอ้ยผิดคิว
พอถ้าได้เปิดประตูนะเขาไปได้ตั้งไหนเปิดประตู
อันบักเปียนี่ประตูท่านได้เปิด
ไม่ยังกับแม่มา
เอาก็เปิดมาได้ประตู
เปิดประตูให้ได้ไหมคะ
เอาเปิดมันเราจะแม่น้องไม่ได้รอตัว
แม่โนแม่โนหีปิ้งไก่ออก
ว่าแม่นกี่ปีไก่
ไม่หยัง
คุย
โอ้ย
ด่าแม่งอย่างมาแหล่แทบกลัวมันเมียนประกง
บ้านเมียมันท่าสื่อยิ้มท่าด่าก็เดียวอยู่เดี๋ยวนี้แม่
จักแล้วมึงกับคนจักซื้อแม่ในด่าแม่ไง
โอ้
เหรียญกับว่าเหรียญจะซื้อมากล่องใช้ประตูรถเราไปเปิดถังแก๊ส ซื้อทวนรถ
ว่าเป็นถังแก๊ส
ไม่อย่าง
นี่แหละโคกมือนะ
เอาเอาละเอาละเปิดไฟประตูน่ะนะ
โอ้ยประตูว่าเป็นตาห่างแท้
เออ
เชิญเพคะ
กูเมาด่ากันละ
เมียมึงอยู่ว่ามีแอลกอฮอล์บ่สี่สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย
จราจร
เนี่ยหนาอีนี่กูเลยขึ้นอยากกินเหล้าด้วย
ปาดคืองามแท้
เออ
เนาะ
โอ้ยจราจรหน่อย
สวยด้วยนะ
หมอจะควบห้อยไอสื่นใจเป็นอย่างน้อย ได้ยินเสียงจากปากเจ้าเว้านี่คือข่อยสีมวน
เว้า เอาแต่ซุ้มสาวเสื้อสนมนางสิตกแดงแม่นสิมีทองคำแพงเอามาเป็นเครื่องจ้า อย่าสุวัง เอ้ยนี่น้อง แม่นมจ๋า
จ้า
แม่นเบิดโจกโลกฝากกวางนี่ผู้ชายผู้ใดปีนฝ่ามา โอรีนำมาวี วี สาวสีเมืองไทยน้ำตาไหลลงแก้มย้วยย้วยกอดผู้หน้าดำดนช่วยให้อายอวยหัวใจ ก็เหลือแต่อายจอบแห่งซองก็บ่เห็นมาจะทูบอกเสียนางอายอย่าให้สัญญา อีลาเป็นมัน
ไม่มีเงินน้องเดินทางไป ไม่ได้ขอตาย ขอตายทุกสลายเบิดค่าคือจะเข้าสิบา ในงานมงคลกับผู้ชายคนนั้น ความหมายมันความฝันคำคุณมาพิสูจน์แค่ดอกก็อย่าห้องด่านะ เปรียบดังน้ำ มันเมื่อยแต่สูง ห้ามใจให้ลืมเขาสิ เขาไปเป็นเมียคนอื่นแล้วไงเราควรอวยพรให้เขาเก็บความ เจ้า คือสีน้ำน้ำตา ยามเมื่อได้ฝ่าห้องหวนอยู่เทิงบน แนวคนหำย้อยแก่อ่อยอ่อยยามมือแล น้องคำเพลงคือสิกลุ่มใจสับสน ถ้าคน หายอีกบ่โดน พี่น้องแล้วเด้อ
ค่ะ เอาพอกันไหมโอกาสหน้าฟ้าใหม่เด้อพี่น้องเด้อ สุขเสมอมันเสมอมันเครื่องเก่า ขอให้สัวพวกผู้เจ้า สุขขีลนหัวสุขพ้น ไม่ยังเนี่ย
โอ้ยนี่ละแม่นนอตัว สมควรแล้วเนาะ สมควรแล้วเนาะแม่บัดนี้น้องอีนางสิได้เจอ เลยเขานี่ละแม่นใส่แท้ สู่แสดง ไล่ซอยมีบทสา บทซอยมีบทต้อยบทดิ่งสวยเลิงเลิงของน้องนี่เด้อ